ทุกคน เราเจออะไรครับ ทำสิ ทุกคนมีเสียงด้วยผมไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมครับเสียง ทำสิ อ่าไอจะทำ
อุ้ย
อ่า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 
ตอนนี้ปวดหูแล้ว
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคน Welcome back to
นิววิดีโอ
อยู่ไหนอ่ะ ทุกคนวันนี้แบนไม่ได้ไปทำงานนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดนะครับผมโลโก้เวลาแบนอยู่ เราอยู่ห้องไม่ได้นะครับผม วันนี้เราจะไปไหนครับผม
แพลทินัม
แบนที่น้ำอยู่ที่ไหนอ่ะ
ประตูน้ำ
ประตูน้ำจะไปอะไรทำอะไร
ซื้อเสื้อผ้า
เออซื้อสภาบ่อยมากนะครับทุกคน เขียนคอมเมนต์ด้วยไม่ต้องซื้อสภาเพราะว่าสภาเต็มตู้แล้วนะครับผม
อ่ะ
อันนี้อะไรยาเหรอ
วิตามิน
วิตามินไม่ใช่วิตามิน
วิตามิน
ทุกคนแบนค่าภาษาอังกฤษนะครับ นวดผมใหญ่มากแล้วเวลาผมกินอะไรอันนี้โดนตลอด โอเคทุกคนแต่งตัวเสร็จแล้วใช่ปะ
เสร็จแล้ว
ทีนี้ บอกทุกคนกดไลค์กด subscribe กดโน่นนี่นั้นทุกอย่างบอกสิ
ทุกคนกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ และกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
กระดิ่งลงโพดกระดิ่ง
กระดิ่ง
โอเคทุกคนแต่งตัวเสร็จแล้วกำลังจะออกไปแล้วนะครับแล้วก็วันนี้เราจะขับรถไปเองนะครับ เพราะว่าถ้าเรานั่งแท็กซี่ไปไปกลับแพงมากนะครับ เราจะแค่เติมน้ำมันเราก็ไป แล้วก็ที่นู้นจะมันมี โจทย์รถไหมค่าโจทย์ไหม
อาจจะมีค่าจอดรถค่ะ
จริงเหรอ จะแพงไหมแต่ผมคิดว่าไม่แพงเท่าไหร่นะ
ไม่
อาบน้ำเลยอาบน้ำเลยอาบน้ำเลย อาบน้ำเลยไม่เป็นไรไม่ไม่มีใครเห็นหรอก <laughs> โอเคทุกคนกำลังจะออกไปแล้ว ทุกคนเขาจะซื้อสภาวันนี้ แต่ผมอยากถามจะซื้อให้ผมด้วยไหม จริงเหรอ เดี๋ยวถึงที่นู่นค่อยว่ากันนะจะซื้อไหม ทุกคนวันนี้อากาศก็น่าเดินนะครับผม ไม่ฝนตกไม่มีแดดด้วยบางครั้งมีแดดบางครั้ง ทุกคนเราเติมน้ำมันแล้วนะครับแล้วก็ที่นี่มีคนหิวอีกแล้ว โอ้หิวเหรอ หิวชะมัดไหมอันนี้เอาเอาอะไรมาอ๋อ กูเอาวันด้วยเหรอกินด้วยหมูปิ้งก็กินด้วย อืม मज़ेदार मज़ेदार เรียกว่าภาษาไทยอร่อยมาก मज़ेदार คู่ภาษาผมนะครับ วันमज़ेदारไหม โอเค
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนอรุณอมรินทร์
ถึงที่นี่แล้วครับแล้วก็เราจอดรถที่นี่นะครับผม แล้วก็แบนยูเนีย เตรียมเรียงเตรียมเดินเรียง เตรียมเท้าเรียง โอเค โอเคทุกคนวันนี้เราจะดูแบนเดินเยอะๆได้ไหมครับผม โอเคไป ถ้ามีคุณมาประตูน้ำทุกคนจอดรถได้ เพชรบุรีซอยยี่สิบสองนะครับผม จอดรถหนึ่งชั่วโมงเท่าไหร่นะ
เอ่อสามชั่วสามสิบนาทีแรกฟรี แล้วก็ หนึ่งชั่วโมงยี่สิบบาท
โอเคถูกนะครับถูกอยู่นะ โอเคทุกคนเข้าไปตลาดโลกให้ดู โอเคทุกคนอันนี้เป็น ถนนเพชรบุรีซอยสิบสองนะครับผม แล้วก็เข้าไปลึกๆแล้วก็ที่นู่นจะจอดรถนะครับ วันนี้คนเยอะมาก ที่ไหนนะ
ไดมอนด์แกน
December ไม่ใช่แกรอันนี้ติดกับโรงแรมแกรนด์ไดมอนด์นะครับ โอเค อันนี้มีสองชั้นชั้นสอง
สามค่ะ
โอเคทุกคน ที่นี่มีแต่ ราคาไม่แพงแล้วก็ มีของ โอเคทุกคน เพชรบุรีซอยยี่สิบเอ็ด โอเค ของจะเยอะมากนะครับ เพราะว่า ใกล้ๆคริสต์มาสแล้วนะครับ ใกล้ๆปีใหม่แล้วนะครับผม <coughs> คนเยอะ แล้วของก็เยอะมากนะครับ ระวังรถด้วยนะครับผม ชอบไหม
น่ารักนะ
น่ารัก
Dumami yung tao. Tumambay ako dito. Ito ba yung
ชอบอันไหนอ่ะ
คนช่วยเลือกก่อน
ทุกคนสภาพ สวยมากรอบนี้ สภาพใส่หน้าหนาวนะครับผม
อ่าอันนี้ก็มีเสื้อข้างในด้วย อันนี้เท่าไหร่
อ๋อ
เท่ากันหมดเลย
เท้าสองตัวเท่าไหร่นะ
ตกตัวละสามร้อย
โอเคเราจะเดินดูก่อนแล้วก็เราจะชอบที่ไหนเราจะ
เพราะว่าเยอะมาก
อ่า
ดูซิอันนี้สองร้อยห้าสิบบาท
อืมเสื้อผ้าเยอะแล้วก็สวยนะครับ
ถูกมาก
เราจะดูก่อนเราก็เราจะจำไว้จุดที่เราชอบเรากลับมาสู่เพราะว่าที่นี้จะมีหลายๆราคานะครับ จะมีทางแพงจะมีทางถูกๆด้วยนะครับเราก็เวลาเดินต้องระวังด้วยนะครับผม วันที่นี้ก็มีจอดรถอะ
ใช่แล้วที่นี่ชั่วโมงละหกสิบ
อ๋อที่นี้จะจอดรถแพงนะครับดีกว่าจอดที่นู่นเราก็เดินมา
เขียวก็น่ารัก
ทุกคนคนเยอะมากนะครับวันนี้ จริงๆปกติก็คนเยอะนะแต่วันนี้แบบอ้าวมีมาด้วย มีส้มตำด้วย ส้มตำเรายังอิ่มอยู่ถ้าเราหิวเราจะกิน วันดูไปเลยดูไปเลย สนุกไหม
สนุกมาก
เว้ย <laughs> ผมคิดว่าเขาเป็นไม่ใช่คนไทยนะครับ
เงินฝากมาเด้อบ่มีเงินทอน
ทุกคน เราติดมาก คนติดมาก คนเยอะ
เอาล่ะเอาไปเลยเดี๋ยวพี่
เดี๋ยวมาจะของมานั่งเดี๋ยวมาเนี่ยเดี๋ยวมาเนี่ยนี่อยู่กัน หมาเพิ่นผู้ใหญ่ก็รู้อีก
กำลังสิกำลังบอกอยู่ เออไง
แบรนด์ชอบอีกแล้วนะครับ ดูอะไรเนี่ย
สองร้อยสี่สิบตัวเดียว
เท่าไหร่อ่ะ ตัวเท่าไหร่
เปียว
พี่ขาปานี้ตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบค่ะ
ราคาสองเหรอ
ร้อยสามค่ะ
ต้องกี่ตัว
ร้อยสาม ต้อง
เอากี่ตัวขึ้นไป สามตัวขึ้นไปร้อยสามสิบ
เที่ยวไหมคะกัน
ถ้าสองตัวครึ่ง <laughs> สองตัวคงไม่ได้เหรอ
ได้ตัวเดียวอ่ะ ไม่มั่นใจใส่เลย
โอเค
พี่สองตัวได้ไหมสองตัวได้ไหม สองตัวได้ไหม
ผม
แป๊บเดียวได้
อ่าสองตัวนะ
โอเค
เป็นกระโปรง
ทุกคนที่นี่มีราคาสองนะครับ พี่เราเจอเขาจะซื้อตัวหนึ่งแล้วก็แบงค์จะซื้อตัวหนึ่งนะครับ
อะไรอ่ะ อ๋อรวมกันได้สามตัวเอาแต่จะเป็นจอกมาจะไปยุ่งเลย
เพราะว่าราคาสองจะแบบลดราคาให้ ลดราคาให้เท่าไหร่วะ
บ้านมาเลย
ก็ตัวละ
ร้อยสามเหมือนกันไป
ร้อยลดห้าสิบบาท
ระวังด้วยนะครับผม ทุกคนสี่ห้าโมงเย็นเขาจะตั้งเซลล์แบบนี้นะครับ ตัวละห้าสิบเพราะว่าเขาจะปิดร้านแล้วเขาจะตั้งเซลล์ประมาณห้าสิบห้าสิบนะครับ บางทีห้าสิบบางทีตัวละร้อยนะครับ เหมือนตรงนี้นะครับผม เขากำลังจะตั้งเซลล์นะครับ ตั้งลดราคา จะเต็มเลยนะครับ เพราะมันตอนเย็นๆเขาจะทำหลังจากสี่โมงนะครับ ลดราคาแล้วนะครับทุกคน
ร้อยสามสิบบาท
ร้อยสามสิบบาท ขายาว มาเลยครับทุกคนประตูน้ำ ทุกคนชุดอันนี้เป็น สองร้อยนะครับลดราคาแล้วนะครับอันนี้ทั้งหมดสองร้อยสองร้อย อันนี้ทั้งหมดสองร้อยใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้ที่ เฉพาะอันนี้นะ ทุกคนลดราคาแล้วนะครับผม กำลังจะกลับบ้านแล้วนะครับผม เออดีใจเลียง ดีใจเลียง ดีใจมากไหม โอเคทุกคนเราจอดรถซอยนู่นนะครับเราจะเดินไป เรากลับบ้านรถติดมากแล้ว ซื้อของเสร็จแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังจะกิน ที่นี้นะครับ loaded fries veg นะครับ อันนี้พี่เราก็ทำ ร้านน่ารักมากนะครับหน้าหน้าแกรนด์ไดมอนด์นะครับ ถ้าใครอยากก็เอามากินได้นะครับ มีหลายอย่างนะครับผม เขากำลังจะทำแบบใหม่ๆแล้วนะครับ สู้สภาทุกอย่างเสร็จแล้วนะครับแล้วก็เราสู้ซื้ออะไรนะวันนี้เฟรนช์ฟรายเหรอ
ไฟของอะไรปากีเหรอ
ไม่ของปากีวันนี้ก็กินได้หลายประเทศนะ
โอ้
ระวังใส่เทปอันนี้
ใส่เยอะเลยปะเนี่ย
เยอะๆเขาใส่เยอะเพราะว่าประเทศเดียวกันเขาก็บอกว่าเขาใส่ให้เยอะ
มีเปิดยากมากเลย
ๆโอ้ทุกคนว่าน่ากินเปล่า
เหมือนเฟรนช์ฟรายพิซซ่า
ฮะ ใช่ โอเคทุกคนกลับบ้านคนนะครับผม
หลับแล้วเหรอ
หลับแล้วเปิดปิดไฟนานมากไฟแดง
ไฟแดงติดตรงนี้ประมาณเกือบสองชั่วโมงแล้วครับทุกคน
ข้างหน้าเรา โอเคทุกคนถึงห้องแล้วนะครับ วันนี้วิดีโอแค่นี้นะ เจอกันใหม่บ๊ายบายฝันดีนะครับผม ข้างนอกวันนี้มืดมากแล้วครับ เรากลับมาดึกแล้ว อืม